มีอะไรที่ทดแทนการนอนได้บ้าง มีไหมคะ ไม่เคยมีนะคะ แม้แต่การกินน้ำนะวันละ 3 ลิตร ทดแทนได้ไหม กินวิตามินทดแทนการนอนได้ไหม ไม่ได้นะคะ ทุกคนเกิดมาต้องปรับ balance แล้วต้องมีการนอนนะคะ ไม่ใช่ว่าทำงานจนลืมเวลานอนไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าเวลาที่เรานอนพักผ่อนนะคะ ร่างกายของเรามันจะสั่งนะคะหลั่งฮอร์โมนขึ้นมาอยู่หนึ่งตัวที่เรียกว่า growth hormone นะคะ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่ากระบวนการในร่างกายของเราไม่มีการหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมา ก็จะทำให้ร่างกายของเราค่ะ ไม่ได้รับการนะคะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ เพราะฉะนั้นร่างกายต้องการพักผ่อน แล้วก็การที่เราจะนอนวันละกี่ชั่วโมงถึงจะดี แล้วก็ทำให้เราดูนะคะ ไม่แก่ก่อนวัย แล้วก็ยังดูมีสุขภาพดีด้วยนะคะ คนเรานะคะการนอนก็คือวันละ 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ห้ามมากเกินกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะคะ เราพยายามปรับให้ได้นะคะ8ชั่วโมงนะคะ ก็นอนกี่ทุ่มก็บวกไป 8 ชั่วโมงแบบนี้นะคะ แล้วก็การนอนที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ 1เลยนะคะ ห้องนอนต้อง มืด มืดนะคะ ปิดสนิทเลยแล้วก็ปิดม่านนะคะ แล้วก็2เลยพวกอุปกรณ์สื่อสารนะคะ พวกโทรศัพท์มือถือเนี่ย นะคะ ที่ทุกคนเอามาเป็นนาฬิกาปลุกตั้งไว้นะคะ ข้างๆหัวเตียงของเราอะตรงเนี้ย ไม่ต้องมีนะคะนำไปชาร์จให้ไกลเราระยะ 6 เมตรดีที่สุดนะคะ หรือว่าถ้าเราบอกว่าเฮ้ยห้องมันแคบเกินก็ออกไปชาร์จข้างนอกเลยนะคะ คือปิดให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีต่างๆ ก็ควรปิดแล้วก็ชักปลั๊กออกเลยนะคะ เพราะว่าการนอนที่ดีค่ะ มันต้องนอนที่แบบพักผ่อนจริงๆ แล้วก็ร่างกายไม่รับคลื่นอะไรต่างๆ นานาเข้ามานะคะ ถามว่าอ้าวแล้วมันจะมีวิตามินตัวไหนบ้างที่ทำให้เรานะคะไม่ต้องนอน <laughs> อันนี้ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นการนอนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนได้ แล้วก็ทุกคนควรปรับ balance ด้วยนะคะ ไม่ทำงานจนหามรุ่งหามค่ำนะคะ เพราะว่าคนที่นอนไม่เพียงพอสมองเราก็ อ่อนล้าด้วย แล้วก็ไม่ปรับสมดุลทำให้เพลียไม่สดชื่น เพราะฉะนั้นการนอนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะทุกคน ค่ะฝากไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออะไรกินนะคะ ในเรื่องของวิตามินที่ทำให้นอนหลับมันไม่มีอยู่แล้วเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็นำความรู้ดีๆมาฝากเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ